สลายโค้งด้วยกันในเมื่อยักษ์เขียวในนามว่าศรีสตึกเริ่มจะสลายโค้งแล้ว
เอาละครับประดูทองฝั่งทางนี้นะครับร่องน้ำแดงกันแล้วถึงจะพอวัตถุแล้วก็ถึงจะพอวัตถุแล้วแต่ซุปเปอร์จิ๊บซุปเปอร์จิ๊บสีตึกซุปเปอร์จิ๊บสีจะตึกไม่สนครับไม่สนไม่สนว่าตึกประดูทองจะเล่นงานจะโด่งดังมาจากไหนก็แต่วันนี้เราแข่งสนามนี้สนามนี้สนามจะตึกสีมันจะขอสู้แล้วสีจะขอสู้แล้วสีมันจะซุปเปอร์จิ๊บแล้วไปพายหัวพายจะไปหัวพายไปเอาเลยโว้ยสีจะตั้งลำก่อนสีจะตั้งลำก่อนมาดูตั้งลำแล้วมาดูตั้งลำแล้วสีจะตั้งลำดูครับสีจะพยายามจะหนีจะหนีได้ไหมขอเที่ยวหนึ่งห้าพันเลย
สีจะเด็ดจะหนีแอบหนีมาจะแม่ประดูทองจะให้คำตอบไล่บี้ขึ้นมาแม่ประดูทองร่องน้ำแดงไล่บี้ขึ้นมาสีจะเด็ดจะหนีสีจะหนีขยับหนีออกมาแล้วอะไรวะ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 เจ้าแม่ประดูทองขยับบี้จี้เข้ามาแล้ว
แล้ว100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายยักษ์เขียวในนามว่าสีจะตึกยักษ์เขียวสีจะตึกเริ่มถอยหนีเริ่มถอยหนีมาดูสิมาดูสิมาดูเถอะจะตึกมาดูจะตึกมาดูมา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 ตึกมาดู
เข้า เส้นชัย
ชัย 5,000 บาท
ครับผลการตัดสินครับ ร่องน้ำน้ำเงิน ร่องน้ำน้ำเงินศรีสตึกเป็นฝ่ายชนะ ศรีสตึกร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
มาแล้วเรือสีสตึก
ครับขอเสียงตบมือให้กับเรือทั้งสองลำเลยครับ
ครับผม
เจ้าแม่ประดู่ทองกับศรีสตึกครับถึงร้ายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรี
สีสตึกเป็นฝ่ายชนะ
และพร้อมด้วยยักษ์เขียวครับ
เห็นบ่
นะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับยักษ์เขียวศรีสตึกครับ
นามสกุลซุปเปอร์จิ๊บ ต่อไปก็ต่อด้วยนายกอ๋องครับนะอ๋องตื่นยังไม่รู้ <laughs> แล้วถึงแถวยังนายกอ๋องครับ น่าจะถึงแล้วล่ะ อ่ะคู่นี้เทียบแล้วเทียบเลย